เขาบอกว่าปีนี้นะฮะเขาบอกว่าเปย์กันหนักมากหลังจากที่คบกันมานะฮะอยู่ทั้งอยู่ทั้งคู่เนี่ยบอกกันว่าอยู่ด้วยกันมาหกปีแล้วนะฮะแต่ปีนี้เขาบอกว่าเปย์กันของขวัญนะ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ ชิ้นแล้วนะ
เผ็ดมัน UNCUT
ต้องพูดถึงคู่นี้เขาเป็นคู่แบบ
เขาบอกว่าเป็นสายเปย์
ตูตูนางหันกันหกคบกันมาหกปีแล้วนะ
ค่ะตุนางหงันแปลว่าอะไรอ่ะ
เออแต่ ตูนางหันเป็นคู่แบบ ซ้ำมันเป็นคำทับศัพท์กับตูเออเนื้อคู่
มันเป็นคำเก่าแก่มากนะคะ
เขาเหมาะสมกันนะ
เนื้อคู่ตุนาหงัน
พีพีกับ บิวกิ้นเนี่ยบิวกิ้นก็
แต่เขาน่ารักมากเลยนะหนูชอบความน่ารัก
บิวกิ้นนี่หล่อขึ้นทุกวันเลยนะแล้วพีพีก็น่ารักขึ้นทุกวันแล้วแต่งตัวแรงด้วยนะพีพีนี่
เขาเรียกว่าเป็นการแต่งตัวที่แบบแสดงออกชัดเจน
เสื้อพีพีนี่บาเลนซิก้าป่ะสีชมพูใช่บาเลนซิก้า
หนูชอบมากเลยนะหนูหนูชอบที่พีพีเนี่ย
อืม เราต้องยอมเราก็
เป็นแบบนี้มาก
ต้องตบมือให้กับพีพีนะที่แบบว่ามาเปิดวงการบันเทิงให้ให้มี
ทำให้สังคมยอมรับ
ใช่เป็นที่นักแสดงเป็นแบบนี้เป็นแบบ
มากขึ้น จริงๆยอมรับในตัวตนของนักแสดงมากกว่าที่ตัดสินกันที่เพศ
อะไรนะแอลจี ใช่ นี่แหละพี่กล้าเปิดเผยทุกวันนี้เพราะพี่เรียนแบบพีพีหรือว่าธรรมกาพี่จะนั่งเอ็กแมนอยู่
จริงเหรอพี่พอพี่พจน์มา
นั่งเก๊กแมนอยู่ทุกวันไม่เห็นเหรอ
พี่พจน์เปิดตัวตั้งแต่น้องยังไม่เกิดเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ฉันเรียนแบบพีพีอยู่อย่ามาพูดอย่างนี้แหละผมผมก็สีเดียวกันเห็นว่าฉันพยายามเดินตามรอยพีพีอ่ะ
เออแต่จริงผมสีเดียวจริงๆนะ
เออฉันชอบน้องน่ารักแล้วบิวกิ้นเนี่ยโอ้ย
เขาบอกว่าปีนี้นะฮะเขาบอกว่าเปย์กันหนักมากหลังจากที่คบกันมานะฮะอยู่ทั้งอยู่ทั้งคู่เนี่ยบอกกันว่าอยู่ด้วยกันมาหกปีแล้วนะฮะแต่ปีนี้เขาบอกว่าเปย์กันของขวัญนะ
อืม
สามสิบถึงสี่สิบ ชิ้นแล้วนะ อย่างล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะบิวกิ้นก็เปย์ชาแนลให้กับพีพี
อืม อืม
นะฮะส่วนด้านพีพีเองรับปริญญาเนี่ยก็โดนเปย์ อ่าตัวบิวกิ้นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พีพีรับปริญญาบิวกิ้นก็เปย์เป็นสร้อยให้
เธอแหมเขาก็ต้องเปย์เสร็จเขามีตังค์แล้วเราจะไปเปย์ใครเราไม่มีตังค์
ไม่แต่น่ารักนะหนูว่าเป็นคู่น่ารัก
ไม่เขาเหมาะสมกันใช่ไหมเขาเหมาะสมกันมากคู่เนี้ยเป็นเป็นคู่ที่แบบคู่จิ้นเขาเรียกคู่จิ้นป่ะคู่
ไม่ใช่คู่จริงค่ะนี่อันนี้คู่จริงๆแล้วค่ะ
ไม่ตอนแรกเขาเป็นคู่จิ้นที่คู่จิ้นที่เหมาะสมกันในแต่ความรู้สึกฉันคืออีกคนหนึ่งทำตัวแบบนิ่มๆอีกคนหนึ่งเป็นแบบ
น่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าสัมภาษณ์มาเปย์ขนาดนี้ว่าไงบ้างคะอุ้ยอุ้ยหยอกกันอีกแล้ว
อืม
เขาเขาเปย์หนูไหมหรอพี่หนูเปย์เขาเยอะกว่า คือเวลาเราเห็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าเออเขาน่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อเก็บไว้ก่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
รอรอโอกาส
รอโอกาสเราค่อยให้บางอย่างมันเป็นของหายากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคราวนี้แบบพอเราเห็นปุ๊บมันแบบมัน limited มากๆเราก็ซื้อเก็บไว้ก่อนแล้วก็ค่อยแบบวันเกิดวันอะไรเราค่อยให้อะไรอย่างเงี้ยราคาไม่เกี่ยงเออมันมันมีคุณค่าทางจิตใจมากกว่าครับผมเรื่องราคามันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยพี่รู้สึกว่าถ้าให้แล้วเขาชอบมันมันมันดีเขาเขารู้สึกดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเออ
นับไว้ไหมคะว่ากี่ชิ้นแล้ว
มีค่ามากกว่า นับไว้ไหมคะ
ที่ได้ไปกี่ชิ้นแล้ว
น่าจะเกิน สี่สามสิบสี่สิบได้
โอ้ย
แสดงว่าปีนึงวันพิเศษมันเยอะมากเลยนะ
ที่อยู่ในส
หมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันนะครับ
ประสบการณ์ครั้งแรก
ตั้งแต่รู้จักกันนะไม่ใช่แบบปีหนึ่งนะหมายถึงว่าตั้งแต่รู้จักกันมาเลย
ใช่ครับภายในห้าปีอะไรหกปีก็ปีนี้ปีที่หกแล้วไปซื้อคืนหน่อยคืนเดียวว่าอะ
ปีหก
เดือนนี้ซื้อให้หน่อย
อะไรนะ ก็ซื้อให้ตลอดนะ
เอ
ผมว่าปีนี้ผมก็ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกัน
อ ชิ้นไหนที่เขาให้แล้วแล้วทุกๆชิ้นที่เขาให้มากกว่าพี่พี่รู้สึกว่าเออมันมีคุณค่ากับจิตใจพี่
เออฉันเชียร์นะคู่นี้ฉันเชียร์ฉันเชียร์มาก
หนูรู้แล้วหนูอมยิ้มเลยอ่ะ
ฉันเชียร์เพราะว่าฉันว่าเขาเหมาะสมกันแล้ว ไม่แย่งไม่แย่งเขาไม่เอากูหรอก
อยากเห็นอะไรแบบนี้ในวงการบันเทิงมานานแล้วอยากเห็นคู่ที่เป็นคู่ที่น่ารักน่ารักแบบนี้มานานแล้ว
ใช่
ถ้าย้อนไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนการยอมรับอาจจะไม่ได้ขนาดนี้แต่พอ
ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้เลยนะ
ยุคปัจจุบันเนี่ยพอการยอมรับมากขึ้นเนี่ยทำให้ชีวิตของคนเราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองอยากเป็นมากขึ้น
ไม่ต้องอะไรเราเมื่อยี่สิบปีก่อนฉันนี่แหละมาทำหนังตุ๊ดหนังเกย์หนังกระเทยอะไรอย่างเงี้ยด่ากูชิบหายไปว่าด่าว่า
ซีรีส์วาย
ไม่ไม่ศิริวายไม่ได้ทำแต่ทำหนังเกย์หนังตุ๊ดหนังหนังเกย์ ต้องการสนองกันหาตัวเองอยากเห็นตูดดาราอะไร ว่าสมัยที่มึงออกมาพูดสิพวกนั้นมึงจะโดนพวกแฟนคลับพวกนี้เขาลุมแต่สองคนนี้เขาเหมาะสมกันจริงๆ
อ่า แต่ คุณแล้วแล้วเคมีเข้ากันมากนะทั้งซีรีส์ที่เขาเล่นด้วยกันเนี่ยแล้วแบบคบกันมานานแล้วด้วยนะ
แหมแล้วเมื่อกี้ อีโปรดิวเซอร์บอกแย่งไหมแย่งไหมกูไม่กล้าคิดเลยแค่คิดจะไปชอบกูยังไม่กล้าเลยเพราะเขาเหมาะสมกันมากคู่นี้อะก็ให้กำลังใจกันแล้วก็ไม่ต้องห่วงน้องเพราะพอสสนี้มันยุคไหนแล้วเปิดไปเลยเปิดให้เต็มที่
อ่า อยากเห็นอีกหลายๆคู่นะในวงการนะนอกจากพีพีบิวกิ้นแล้ว
ใช่ ใช่ แต่ถ้าเป็นคู่กันจริงๆนี่น่าเปิดนะแบบหมายถึงชอบกันจริงๆแล้วอะไรกันจริงแต่ผู้ที่แบบคู่หลอกลวงอย่างเงี้ย
ใช่เปิดไปเลย
มีเยอะนะมีหลายคู่โอ้ยเยอะแยะคู่หลอกลวงแต่นี่เขาคู่จริงน่ารัก
มีด้วยเหรอ เห็นอย่างนี้ไม่ว่านะรู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่พศเนี่ยอะ
รู้เยอะแต่ฉันขี้เกียจพูดฉันรู้แล้วไงว่าพูดไปบางทีมันก็ทัวร์ลงฉันก็เลยพูดบ้างไม่พูดบ้าง
เผ็ดมัน uncut